สวัสดีครับ วันนี้บริษัทพรเจริญช่างคิดนะครับ ทำรีวิว เครื่องพ่นยาครับรุ่น ล่าสุดนะครับ600 ลิตรนะครับ สำหรับรถไถ 47 แรงขึ้นไปนะครับ รุ่นนี้ครับมี เดี๋ยวเราจะทำรีวิวให้นะครับเป็นความ พิเศษก็เป็นถังนะครับเป็นถัง600 ลิตรปกติที่ตลาดเป็นถังเก่าถังสี่เหลี่ยมเป็น1,000 ลิตรนะครับ มันจะเวลาเราใช้1,000 ลิตรมันจะหนักรถนะครับ โครงสร้างมันก็หนัก นะครับตัวนี้600 ลิตรน้ำหนักมันจะพอดี มันจะ สมดุลกับรถ47แรงรถ50แรงรถ60แรงรถใหญ่นะครับ พอถ้า1,000 ลิตรเปรียบเทียบกับ1,000 ลิตรเนี่ยโครงสร้างอย่างเดียวก็น้ำหนักก็ไม่ต่ำกว่า 500-600 กิโลครับ อันนี้น้ำหนักรวมแล้วโครงสร้างก็ประมาณ300นิดๆนะครับใส่น้ำ600 ลิตรก็ประมาณ900นะครับแต่ถ้า47แรง50แรงเราก็ใส่น้ำ300หรือ400ก็น้ำหนักรวม น้ำหนักของเครื่องฉีดยาก็ประมาณ600กว่าโลนะครับก็สามารถยกได้นะครับทีนี้สามารถใช้กับรถ47แรงขึ้นไปได้เลยนะครับ ตอนนี้เราจะมาดูรีวิวใกล้ๆนะครับมันจะมี ปั๊มนะครับเป็นเริ่มต้นจากปั๊มนะครับปั๊มเป็นของอิตาลีนะครับ ปั๊มอันนี้ที่เราใช้อยู่เป็นปั๊มไดฟาร์มนะครับเป็น ของอิตาลีนะครับ20 บาร์นะครับ แล้วก็ ใช้ระบบ PTO นะครับ ติดตั้งกับ PTO อันนี้ก็ต่อกับรถไถนะครับรถไถยี่ห้อไหนก็ได้นะครับตอนนี้เราติดต่อกับจอห์นเดียอยู่นะครับ ก็สามารถใช้ได้ง่ายๆเลยนะครับปั๊มก็ไม่ยากคุณภาพปั๊มก็ดีแล้วครับ แล้วก็ต่อไปก็ตัวนี้ตัวปรับแรงดันนะครับ ปั๊มอัตราต่อไร่ น้ำนะครับต่อนาทีมันปรับได้ตัวนี้ง่ายเลยครับ นะครับตัวนี้ปรับเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูอันนี้ก็เป็นเกจอันนี้ก็เป็นของอิตาลีเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาฝั่งนี้ตัวนี้เป็นระบบดูดน้ำนะครับที่เราเห็นอยู่ตัวนี้ ระบบดูดน้ำ แล้วก็หัวฉีด นะครับก็เป็นของอิตาลีเหมือนกันนะครับหัวฉีด ตรงนี้มันจะมีตัวกรองนะครับกรองน้ำ หัวนะ ไม่ให้หัวตันนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ก็เป็นกรองที่ปีกนะครับมัน มี2ระดับนะครับแล้วก็อันนี้เป็นฝานะครับ ฝาแล้วก็มีตะแกรงนะครับ ทีนี้มัน มี3ชั้นนะครับเวลาเติมน้ำมันก็จะผ่านกรอง ดูน้ำนะครับก็ผ่านกรอง หลังจากนั้นออกจากปั๊มก็เจอกรองตรงนี้นะครับ แล้วก็กรองอันนี้เปิดให้ดูหน่อยนะครับตัวนี้ กรองนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ ครับผม นะครับตัวนี้เป็นกองนะครับ ตัวนี้เป็นกอง เวลาเราล้างก็ปรับเปิดปิดได้ครับมันจะมีตัวเปิดปิดนะครับตัวนี้กองนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นกองละเอียดกว่ากองนู้นอีกนะครับอันนี้ก็ ก่อนที่น้ำไปหาที่ปีกนะครับ แล้วตอนนี้ ปีกตอนนี้นะครับเวลาเดินทางก็ใช้ นี่นะครับ มันจะ เก็บแบบนี้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับเดี๋ยวจะกางให้ดู ตรงนี้นะครับเปิดให้ได้เลยครับ ปีคันนี้ครับ8 เมตรนะครับข้างละ4 เมตร จำนวนหัวที่เราใช้อยู่ก็10 หัวนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ ความพิเศษของปีกคันนี้หัวนะครับเป็น สไลด์ได้ครับระยะระวังหัวนะครับสามารถปรับได้ เราอยากได้50 เซน60 เซน70 เซน80 เซนนะครับมันสามารถ สไลด์ได้ครับแล้วก็ตำแหน่งหัวนะครับ ให้มันต่ำกว่าเดิมหรือให้มันสูงกว่าเดิมนะครับสามารถปรับได้ใช้ในงานไร่อ้อยไร่มัน ใน กระโพดได้สบายเลยครับ แล้วก็ตัวนี้มันมีสปริงนะครับมันจะเด้นอย่างนี้ครับ มีสปริงถ้าต่อต้นไม้หรือเป็นต้นไม้นะครับมีอะไรมามันก็จะไม่มีปัญหานะครับตัวนี้มีอาร์มนะครับ อาร์มแล้วก็มีสปริง2ตัวนะครับ อันนี้รีวิวนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เกือบลืมอันนี้ก็ตัวถังเล็กๆนะครับแยกจากถังใหญ่นะครับ เวลาโดนยามีอะไรบ้างมันก็จะล้างมือได้ครับสบายๆเลยครับในนี้ อันนี้ก็ประมาณ5 ลิตรนะครับน้ำตัวนี้ ครับตอนนี้เราจะติดเครื่องเลยนะครับเริ่มต้นก็เริ่มจากดูดน้ำนะครับ เราใส่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เริ่มดูดน้ำนะครับการดูดน้ำก็ติดเครื่องแล้วก็เปิด PTO นะครับ เปิด PTO ปุ๊บเราก็เดี๋ยวตรงนี้นะครับ ตอนนี้ เอามาต่ำลงนะครับ น้ำก็จะเริ่มดูดแล้วครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ น้ำก็จะเข้ามานี่แล้วเนี่ยครับตรงนี้ ถ้าเราให้ดูดเร็วมันก็ปรับตัวนี้นะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ ดูดไวมากครับ อันนี้ถังนะครับก็ประมาณ น่าจะประมาณ20กว่าลิตรนะครับก็ ใช้เวลาไม่ถึง1 นาทีนะครับ เราดูได้ครับ ดูดไวมากครับ โอเคครับ ตอนนี้เราดูดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เปิดได้เลยครับเปิดปีกได้เลยครับ เนี่ยครับ อันนี้ หลังจาก ดูดเสร็จแล้ว นี่ครับ ปีกนะครับ ก็เริ่มใช้งานได้เลยครับ นี่ครับที่เราเห็นอยู่ นี่ครับหัวเนี่ยครับมัน จะถึงกันอยู่นะครับ แล้วก็หัวอันไหนไม่อยากใช้เขาปิดที่หัวได้ครับ เราใช้แค่นี้ก็ได้ครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ใช้6หัวก็ได้ หรือหัวก็มันมีเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่นะครับ มี2หัวนะครับ นี่ก็เปลี่ยนได้ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็เป็น นะครับตัวกรองนะครับล้างง่าย อันนี้ก็รีวิวนะครับของ600 ลิตรนะครับลูกค้าสนใจนะครับก็ ติดต่อที่บริษัทพรเจริญช่างคิด ได้นะครับ เรื่องราคานะครับก็ ไม่ได้บอกในรีวิวนะครับก็นี่ครับ เบอร์ติดต่อนะครับ สินค้าล่าสุดนะครับของบริษัทพรเจริญช่างคิดนะครับ เครื่องฉีดยานะครับปั๊มอิตาลีหัวฉีดอิตาลีดูดน้ำ ระบบกวนน้ำครบชุดนะครับ แป๊บก็เป็นสแตนเลสหัวฉีดทองเหลืองเรื่องสนิมไม่มีนะครับ ก็ใช้งานได้เลยครับอันนี้เดี๋ยวเราก็จะวิ่งให้ดูนะครับ ตัวนี้ครับ ครับผม อันนี้จอห์นเดียร์ครับ50แรง รุ่น5045เราสามารถใช้กับรถ47แรง รถ นะครับรถฟอร์ด รถใหญ่ครับ60 70 80 9และ90แรงได้หมดเลยนะครับ ขอบคุณครับ